มาเกิดที่นี่โตที่นี่อยู่ที่นี่
ใช่ มันก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับเพราะผมรู้สึกว่าการเจอกันมันเป็นเรื่องโชคชะตาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่จะสานต่อกันยังไงอันนี้อยู่ที่ตัวเรา
จะเป็นเพื่อนกันจะคบกันต่อจะยังไงเรียนโรงเรียนเดียวกันแต่ลืมกันไปเลยก็แล้วแต่ใช่ไหม
อ๋อ อะไรยังไง อืม ใช่มันอยู่ที่ตัวเราว่างั้นได้มาเจอกันแล้วก็ถือว่ามีโชคชะตาต้องกันครับ
อ๋อ
พี่ป้องบอกว่าเชื่อ
ให้ตัวเอง ใช่เชื่อตอบดีมากตอบดีมาก
<laughs> ตอบได้ดีตอบได้ดีให้ตัวเองนะ
ให้ตัวเอง
<laughs> ให้ตัวเอง
พี่ป้องมอบให้พี่คนนี้
เอา น้องรับหลาย
ยินดีด้วยนะคะ
รับหลายจอบไหมเนี่ย
เย่
รับแล้วรับแล้วรับหลายจอ
ครับ
อ่า
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย
ไม่ตอบ
ยังไม่ได้ตอบไงเดี๋ยวจะให้ยกมือนะคะอ่ะ1
อ๋อ
2 3โอ้ยยกพร้อมกันเลยต้องให้ทีมงานช่วยดูแล้วล่ะเอาใหม่มะ
โอ้ไวมากเลยอ่ะ ผมไม่กล้าถ่าย
เอาใหม่เนาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะ1 2มันยังไม่ซ้ำอ่ะ เอาลงก่อนลงก่อน
ยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำ
ยังไม่ซ้ำ
เอาใหม่เอาใหม่
1 2 3
นี่ผมเห็นข้อมือสายสีนั่นไวมากเออ
โอเค
ถึงแม้แขน
ไหน
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเหลือตัว
จะใหญ่แต่ไวมาก
E ตัว N ตัว O ตัว
คุณโน้ตเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
U
ตัวอะไรครับ
ตัว E ตัว N 2ตัว
ตัว E
ตัว C เอ้ยใช่ตัว
เอ๊ะ E E E
O ตัวอะไรงงไปหมดละ
ไอ้น้องไหวไหมนะเจ๊
E E E
เอาตัวอะไรคะ
ตัว E ครับ
มี E 1 กับ E 2 E 2 เอา
E 2
E 2ค่ะ
อ้าว
ส่วนไหนของคุณที่เซ็กซี่
เอาไปเลยแค่นี้โอ้โห
และน่าค้นหามากที่สุด พี่หมากคะช่วยบอกหน่อย
อะไรดีฮะ
ครับ
ค่ะ
มั่นใจที่สุดเลยใช่ไหม
<laughs>
ส่วนไหนคะที่
เออ
อ่ะ
เซ็กซี่มากที่สุดคะพี่
ถ้าตัวผมคิดว่าตัวผมเซ็กซี่ที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น ดวงตาครับผม
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ดูใกล้ๆได้ไหมครับเฮ้ย ระวังนะระวังนะ <laughs> ครับผมก็น่าจะเป็นดวงตาแหละก็เวลา
โอ้ ดวงตา
เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
มีแต่คนคอมเมนต์ว่าตาสายตาเนี่ยมันใช่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันยังไงฮะ
ดวงตามันเป็นหน้าต่างของหัวใจ
จริงเหรอฮะ
ครับผมปกปิดอะไรไม่ได้ครับ
ปกปิดอะไรไม่ได้
ครับผม
นะคะอย่าโกหกโกหกรู้หมดเลย
ครับ
อืม
ใช่ไหมอ่ะ ยกมือหน่อยคนไหนเมื่อกี้น้องหมากค่ะ
คนไหนอ่ะ
ครับผม
ช่วยเอาไปให้หน่อยนะคะหรือไม่ส่งต่อช่วยส่งต่อให้หน่อยได้ไหมถ้าไปไม่ถึง
ครับผมขอโทษครับ
หรือแหวกทางมาหน่อยได้ไหมคะ
ขอโทษนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากยินดีด้วยนะคะ
อ่า